สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะได้แก่ชาวกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนถึง ยี่สิบเอ็ด กัน ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ชาวมีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม และชาวพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนั่นเองค่ะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิด แล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกๆคนเลย แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The Star ค่ะ คิงถือดาบนะคะ ไพ่หกถ้วยค่ะ และเป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาว ธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุม โดดเด่นมากๆในชาวราศีกุม ลัคนากุมนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกร คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมา คุณน่าจะ มีนะคะ มีคนรักเก่ากลับมา คนที่ เคยรู้จักกัน แล้วก็ตัดขาดการติดต่อกันไปสักพักสักระยะหนึ่งนานๆ มีการกลับมาขอโอกาส กลับมาขอคืนดี กลับมาขอ โอกาสในการที่จะได้พยายามในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง นะคะ ถ้าหากว่าเขาไม่มาขอโอกาสคุณ ก็คุณอาจจะเป็นคนที่ไปขอโอกาสคนรักเก่าของคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อืม ก็จะประมาณนี้นะคะ สลับกันได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนเร่งวอลลุ่มเสียงให้ดังขึ้น หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยด้วยก็ได้นะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Emperor ค่ะ ห้าไม้เท้านะคะ Hermit ค่ะ และเป็นไพ่สองเหรียญนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกร โดดเด่นมากๆในชาวราศีกันย์ ลัคนากัน อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู โดดเด่นในชาวราศีเมษ ลัคนาเมษ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา อาจจะเป็นคนที่มีความต่างกับคุณมากๆ ไม่ว่าจะเป็น อายุ ศาสนา การ ประกอบสัมมาอาชีพนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ มีสีมียศมีตำแหน่ง แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ มารู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า กันยายนนี้นะคะ หลังจากที่คนเก่ากลับมา หลังจากที่มีคน ใครคนใดคนหนึ่งขอโอกาส กับอีกคนหนึ่ง สถานะความสัมพันธ์ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนค่อนข้างที่จะ เหมือนกับใจหนึ่งก็อยากจะให้โอกาส แต่อีกใจหนึ่งก็ยังไม่มั่นใจ ว่าถ้าให้โอกาสไปแล้ว มันจะ ดี มากกว่าที่ผ่านมาหรือเปล่า ความสัมพันธ์ที่มีการจบกันไป ไม่ว่าจะจบกันด้วยเรื่องอะไรก็ตามนะคะ แต่การกลับมามันต้องมีเหตุ มันต้องมีปัจจัย คุณอาจจะไม่เชื่อว่า เขากลับมาหรือเขาอาจจะไม่เชื่อว่าคุณกลับมาเนี่ย เพราะเป็นเพราะความรักหรือเป็นเพราะอะไร มีความสับสน นะคะ มีความสับสน มีความไม่แน่ใจไม่มั่นใจ มัน มันรู้สึกว่าต้องใช้เวลา ในการดู ในการพิสูจน์ ในการ ตัดสินใจ คุณจะนิ่ง เขาจะนิ่งนะคะ คนที่เป็นฝ่ายโดนขอร้องจะนิ่ง แล้วก็จะ อาจจะต้องใช้เวลาจริงๆในการพิสูจน์คนคนหนึ่งนะคะ ที่ ที่เขาบอกว่าเขาอยากกลับมา เขาคิดถึง นะคะ อืม ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรก หกไม้เท้า อ่าขอโทษค่ะ ไม่ใช่หกไม้เท้านะ เอาคำใบแรกคือไพ่หกดาบ Empress แปดไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่เจ็ดดาบ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณอาจจะคุยกับชาววันศุกร์นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น มารู้สึกว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนคนนั้นนะคะ เอ่อ มันจะมีการพูดคุยกัน มันจะมีการพูดคุยถึงปัญหาที่มันคาราคาซัง เออ คุณอาจจะจบกันแบบมีปัญหาค้างคาใจ มีคำถาม หรืออาจจะจบกันแบบมีความลับปิดบังแล้วยังไม่ได้ถูกเปิดเผยไม่ได้รับความการสารภาพ มีบางสิ่งบางอย่างติดค้างอยู่นะคะ อืม อาจจะมีการพูดคุยนะคะ เพื่อที่จะตัดสินใจว่าจะให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้ดีหรือไม่ อืม นะคะ ถ้าหากว่าคุยกันแล้ว เคลียร์ปัญหาคาใจทุกสิ่งทุกอย่างในอดีตที่ผ่านมา ก็อาจจะมีโอกาสที่จะมีแนวโน้มที่จะเฝ้าดูพฤติกรรม ให้โอกาสในการปรับปรุง เปลี่ยนแปลงแก้ไขแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หรืออาจจะไม่ให้โอกาสก็ได้ เพราะว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง เขา เขาไม่สามารถที่จะมีอิทธิพลอะไรต่อไปแล้ว ไม่มีก็ฉันก็อยู่ได้ ฉันก็มีความสุขแบบนี้นะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำค่ะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ขอคำแนะนำนะคะอัศวินถือไม้เท้า สามเหรียญ แปดไม้เท้า อ่ะขอโทษค่ะ แปดดาบ และเป็นไพ่คิงถือเหรียญ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ไพ่ทาโร่แนะนำว่า ดูไปก่อน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจ อย่าเพิ่ง วิตกกังวล อย่าเพิ่งกลัว อย่าเพิ่ง ระแวงหรืออะไร คุณต้องนิ่ง คุณต้องมีสติ คุณต้องค่อยๆ ที่จะมอง ค่อยๆที่จะ ให้โอกาสคนได้พิสูจน์ตัวเอง โดยที่ คุณจะต้องมีการพูดคุยอย่างชัดเจนนะคะว่า โอเค ถ้าจะกลับมาเคลียร์ตัวเองหรือยัง ถ้าจะกลับมา กลับมาด้วยเหตุผล หรือ ความรู้สึกใด แล้วก็ลองพิจารณา จากความ คิดคำพูดความจริงใจ ที่สื่อออกมาให้คุณได้รับรู้อะค่ะ อืม ต้องใช้เวลาจริงๆ อย่า อย่ารีบ อย่ารีบ อย่าเร่งร้อน ตัดสินใจ นะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับแม่มาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ